ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับ KUNTOON TV นะครับผมวันนี้เราไม่ได้มาในรูปแบบของรูปแบบสดนะครับ เราจะมาในรูปแบบแห้งกัน วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือ ทำไม หลายคนคงสงสัยนะว่าทำไมระบบ craft ถึงยังไม่เข้าตอน patch 45 ของเซิร์ฟไทยนะครับ อันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเกาหลีนะครับ เป็นเซิร์ฟต้นฉบับของเซิร์ฟไทยนะครับ ทุกอย่างของเซิร์ฟเกาหลีก็คืออนาคตของเซิร์ฟไทยทั้งสิ้นนะครับ มาพูดถึงระบบ craft กันดีกว่า คลิปนี้คงจะไม่ยาวมากครับ จะพูดถึงว่าทำไม ระบบ craft เนี่ยถึงไม่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ และที่แน่นอนคือเข้าตอน 50 ทำไมถึงเข้าตอน 50 วันนี้มีคำตอบมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ๋อ นี่ โอเค ครับ ระบบการ craft นะครับ เซิร์ฟนี้ กับเซิร์ฟไทยจะเหมือนกัน การ craft เดิมทีของเซิร์ฟไต้หวันหรือเซิร์ฟ NA ที่หลายๆคนจำมานะครับ รูปแบบจะเป็นหาวัตถุดิบ 2 อาชีพ craft 2 อาชีพ crafting 2 อาชีพนะครับ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟเกาหลีตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือระบบการหา เป็นอาชีพการหาของเนี่ย หาวัตถุดิบจะถูกยกเลิกไป แล้วจะเหลือการ craft อย่างเดียว 2 อาชีพ ทีนี้พอเหลือ 2 อาชีพอ้าวแล้วหลายคนสงสัยว่าเราจะหาของจากไหนนะครับ ของนะครับเน้น ใน patch ของเกาหลีเนี่ยจะมาจากการออเดอร์ ซึ่งการออเดอร์เนี่ยก็จะอยู่นี่ครับตรงส่วนนี้ส่วนบนสุดจะเป็นการออเดอร์ ของก็จะได้ตามนี้นะครับปริมาณตามนี้นะครับ แล้วก็กำหนดได้ว่า จะ craft เป็นเวลากี่วันยิ่ง craft มากวันก็จะใช้เงินมากขึ้น แต่ของที่ได้ก็จะมากขึ้นตามไปด้วย ประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่ามันจะใช้อะไรบ้างใช่ไหมเราก็ต้องอันดับแรกเลย ตอนนี้เนี่ย จะเห็นว่าเลเวล1อยู่ นะครับ เลเวล1อยู่จะ craft ได้เพียงกุญแจนี้เท่านั้น ส่วนกุญแจเนี่ยเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยว เราจะไม่พูดถึงในแผ่นนี้ เพราะเราจะ พูดแค่ว่าทำไมถึงยังไม่เข้านะครับ ยังไม่เข้าไทยเพราะอะไร ก็คืออันนี้อันดับแรกคือ ให้ craft กุญแจไปก่อน craft จนเลเวลเป็นเลเวล2เพราะอะไรส่วนใหญ่แล้วของที่ craft แล้วใช้จะอยู่ที่เลเวล2ครับ นี่ฮะหลายคนคงจะสนใจอันนี้ใช่ไหม การที่จะ craft กิ่งอสูรได้เนี่ยต้องการที่เลเวล2และสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ว่าทำไมถึงเข้าตอน patch 50 patch 45 เข้าไม่ได้ เพราะว่านี่ครับ ของสิ่งนี้ สองสิ่งนี้ สองสิ่งนี้นะครับ จะหาได้ตอน patch 50 เท่านั้น จะไม่สามารถหาได้ตอน patch ธรรมดาตอนนี้นะครับ ก็คือ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมเซิร์ฟไทยถึงยังไม่เอาระบบ craft เข้ามา นี่หลายคนคงจะ สนใจว่า เอ๊ะ นี่ของพวกนี้ใช้อะไรบ้าง กดให้ดูไวๆ ส่วนใครอยากรู้ไป pause เอา นะครับ จะได้เตรียมของกันไว้สำหรับตอน patch 50 มานะครับ ส่วน การ craft ระบบเนี่ย craft ครั้งหนึ่ง สมมุติถ้าเป็นกิ่งอสูรใช่ไหม craft ครั้งหนึ่งจะได้ 2 อันหรือ 5 อัน แต่การจะ craft 5 อันได้นั้นต้องปลด achievement ก่อน ซึ่งการปลด achievement เนี้ย ก็คือการฟาร์มท้อ 2,000 ซึ่ง patch ท้อเนี่ยยังไม่เข้าไทยและยังไม่เข้าอีกนานมาก ดังนั้นมีโอกาสครับที่จะเปลี่ยน achievement เป็นอย่างอื่นแทน แต่อันนี้ก็อยู่ที่ทาง Garena ว่าจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะ อันนี้ก็บอกคร่าวๆมาให้บอกคร่าวๆให้รู้ว่า ทำไม patch ไทย 45 ถึงยังไม่เอา ระบบ craft เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็คงจะได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำไม ว่า นี่ครับอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าของ2อย่างนี้ หาได้ที่ patch 50 เท่านั้น patch 45 จะหาไม่ได้ ดังนั้นเอาระบบ craft เข้ามา ก็ยัง craft ไม่ได้อยู่ดี นะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ วันนี้ก็ ครบถ้วน สำหรับรายละเอียดว่าทำไม ถึงยังไม่เอาระบบ craft เข้ามาตอนนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สมบูรณ์นะครับ จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ